ชมพู่อารยาเจอชาวเน็ตแซะแรงหลังโพสต์รูปลงไอจีด้านแฟนคลับฟาดกลับแทนสนั่น เจองานเข้าอีกซะงั้น หลังจากได้มีการโพสต์รูปที่ถ่ายแบบไลฟ์สไตล์ให้ได้เห็นกันแบบรัวๆในช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา พร้อมกับเขียนแคปชั่นระบุว่า July Drum Part Two ให้ได้เห็นกันผ่านไอจีสำหรับคุณแม่ลูกแฝดอย่างชมพู่อารยาเอฮาเกตซึ่งงานนี้หลังจากได้โพสต์ไปก็มีชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์แซะแรงว่าเหมือนอยู่คนละโลกกันเลยอะทำให้เกิดเป็นประเด็นดราม่าร้อนแรงขึ้นมากระทั่ง มีเหล่าบรรดาแฟนคลับของชมพู่อารยาได้คอมเมนต์ฟาดกลับไปสนั่นว่า เขาแค่ไม่ได้ออกมาพูดก็แปลว่าเขาอยู่คนละโลกแล้วหรอแล้วที่เขาช่วยโรงพยาบาลไปห้าล้าน เขาช่วยคนในโลกเดียวกันกับเรา มันไม่ได้มีความหมายเลยเหรอ แค่ต้องให้เขาออกมาพูดแค่นั้นเหรอคะ ถึงจะเรียกว่าคนดีแฮชแท็กถ้าเขาอยู่เฉยๆไม่ทำอะไรเลยก็ว่าไปอย่าง คนเราถนัดแบบไหนก็ให้เขาทำแบบนั้นเถอะค่ะ ช่วงนี้เขาก็กำลังจะมีน้อง เขาคงอยากเก็บตัวและเขาก็คงไม่อยากเครียดด้วย ที่ต้องมาเจอสถานการณ์กดดันแบบนี้ และน่าจะมากกว่า ห้า ล้านละครับ ขายเสื้อบริจาคโดยไม่หักต้นทุนอีกไปเกือบ ห้าแสน บริจาคเครื่องสังเกตการเต้นของหัวใจเพิ่มอีก รวมถึงแจกข้าวกล่องในชุมชนคลองเตย และตามโรงพยาบาลที่ไม่เป็นข่าวอีก เขาไม่พูดแต่ลงมือทำเลย พวกที่พูดแต่ไม่เคยทำอะไรมีเยอะนะ คนละโลกจริง ๆ ด้วย คนละโลกอยู่แล้วค่ะ คุณเข้ามาในโลกของเขาพื้นที่ของเขา คนเรามันย่อมมีความสุขไม่เหมือนกันอยู่แล้ว คุณชมก็ชอบถ่ายรูปในแบบของเขา คนเรามีความสุขแบบไหน ก็ทำแบบนั้นคอมเมนต์ดีๆก็ได้ ไม่จำเป็นต้องแซะเขาทุกเรื่องหรอกนะ ขอขอบคุณภาพ ไอ จี ชม is Material Girl ภาพและแหล่งข้อมูลข่าว ดาราเดลี่ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ